สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วครับห้าโมงเย็นแล้วครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับเจ็ด กันยาหกสี่แล้วครับเราได้สินค้ามาหนึ่งตัวนะครับ ดูหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ตัว ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะมีแต่ภาษา โอ้โหต่างประเทศครับ ดีแล้วครับที่ผม search ไว้ว่า ปุ่มนี้เป็นอะไรบ้างนะครับนี่ครับพอดีผม search ทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในก่อนครับนี่ซื้อราคามาประมาณนี้นะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณเท่าไหร่นะ ร้อยห้าร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับท่านผู้ชม ค่าส่ง เห็นไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมบอกก็ได้นะครับไม่เห็นครับตัวเล็ก เดี๋ยวผมจะ search ดูครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อ่า นี่มาครับดูครับ ของสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชมสั่งมาคงจะออกมาจากประเทศจีนนะครับมาดูน้ำหนักเขาครับ ท่านผู้ชม น้ำหนักกี่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับน้ำหนักหกขีดครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับในน้ำหนักนะครับ หกขีดครับ หกร้อยกรัมนะหกขีดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับของสมัยใหม่นะครับ เครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นแบบคล้ายๆเป็นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เขาบอกว่ารถยนต์ได้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ เรามาดูเครื่องโบราณสมัยเก่านะครับท่านผู้ชม นี่เครื่องโบราณสมัยเก่านี่ครับ นี่เครื่องนี้เจ้าตัวนี้ก็ นี่สมัยเก่าครับ แต่ถ้าชาร์จได้อยู่นะครับแต่ว่า เขาใช้เวลาครับ ก็ซื้อมาประมาณเกือบสิบปีครับเจ้าตัวนี้นะครับขนาดใหญ่ขนาดไหนขนาดนี้ครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้ โอ้โหเกือบกิโลครับเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เกือบกิโล เอายกไป เรามาดูเจ้าตัวนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้สองกิโลแน่ครับ นี่ก็ตัวชาร์จเหมือนกันครับรุ่นเก่านะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับสิบสองโวลต์ อ่า สิบสิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับท่านผู้ชม ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า เวลาเขาชาร์จไปใช้เวลาช้านะครับ เราจะมาดูของใหม่ครับทดลองของใหม่กันวันนี้ครับ อันนี้ราคาก็ นี่ซื้อสมัยนั้นก็ราคาประมาณผมดูก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะ ไม่ได้จดไว้เนาะ นี่ครับสมัยก่อนนะครับ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อปี ห้าสี่โอ้โหนานเหมือนกันนะครับนี่ครับ สมัยก่อนก็ชาร์จได้อยู่ครับเป็นแบตเตอรี่น้ำเนี่ยนะครับ แต่ตอนหลังๆแบตเตอรี่น้ำไม่ค่อยมีแล้วครับชาร์จแบตเตอรี่ เอ่อแห้งไม่ค่อยเข้านะครับท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้นะ อ่ะเรามาดูเจ้านี่แบตเตอรี่ที่ผมซื้อมาประมาณ วันที่หนึ่ง เอ่อเดือนสิบสอง นะครับ ปีหกสามครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ ใช้ได้แค่ปีเดียวครับ หมดแล้วครับ ผมก็จะเอามาเอาซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า รุ่นใหม่ครับเบามากครับ ซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ของจาก Lazada ครับ มาดูกันครับว่าเราจะ เขาจะชาร์จได้ไหมครับ มาดูกันครับ อ่ะยกตัวนี้ไปครับ มาคุยให้กันฟังครับว่า ของสมัยเก่าบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้สำหรับ แบตเตอรี่เป็นน้ำนะครับ ยกไป เขาเรียกว่าซื้อมาป๊อปเวอร์ชันมันหมด <laughs> เวอร์ชันหมดเราต้องซื้อใหม่มาซื้อรุ่นนี้ ผมที่แรกผมเห็นใน Lazada ผมนึกเครื่องใหญ่นะครับ ที่ไหนได้มาเล็กนิดเดียวก็ไม่แน่ครับลองดูครับว่า เจ้าตัวเล็กๆเนี่ย ประสิทธิภาพเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอ่า ถ้าประสิทธิภาพยังไม่ดีผมก็จะลองซื้อตัวใหญ่นะครับ นี่ราคาขนาดนี้ครับ อ่า ราคาขนาดนี้เดี๋ยวเราถ้าไม่ดีเราจะซื้อตัวใหญ่กว่านี้ครับมาทดลองว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวใหญ่ก็เวอร์ชั่นใหญ่เข้าไปอีกหน่อยนะครับ อันนี้ถามว่ากี่แอมป์ผมก็เขาไม่ได้บอกนะครับตรงนี้นะ อ่าสเปคเลย โอ้โห Made in China ตัวเล็กนิดเดียวอ่าดูว่าแอม อืม สองร้อยยี่สิบโวลต์ อ่า ชาร์จได้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์ อ่ะไม่เป็นไร เราค่อยว่ากันว่าได้ไม่ได้ <laughs> บางครั้งซื้อมันก็สเปคเดี๋ยวเขาโฆษณาก็ เขาว่าอย่างไรนะในนี่กี่แอมป์เนี่ย ขนาดอ่านี่ไม่เขียนตรงนี้ครับโฆษณาตรงนี้ครับนี่ในมือถือนี่ อ่าร้อยห้าสิบแอมป์นะครับอ่าร้อยห้าสิบ A A A H อ่า อ่ะลองดู ว่าร้อยห้าสิบแอมป์จริงหรือเปล่าครับ ก็มาดูกันครับ ของสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชมเราไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ถ้าถามว่าซื้ออย่างนี้เปลืองเงินมันเปลืองเงินไหม มันก็ จะว่าเปลืองมันก็เปลืองครับแต่ว่า เราซื้อวิชานะครับท่านผู้ชม วิชาความรู้นะครับ เขาเรียกซื้อหน่วยกิตนะครับท่านผู้ชม ต่อคลิปไปเลยครับพอดีหลานน้อยอยู่ด้วย <laughs> หลานน้อยหลาน เหลนน้อยจะเข้าห้องน้ำ ก็มาคุยกันครับถามว่าซื้ออย่างนี้ก็เปลืองเงินมันก็เปลืองนะครับแต่เราอยากรู้เทคโนโลยีเราก็ต้อง ตัดใจซื้อมาเพื่อศึกษาความรู้นะครับ นะครับ เขาเรียกว่าซื้อหน่วยกิตนะครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมากครับ <laughs> ถ้าเราคิดมากมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ความรู้นะครับท่านผู้ชมความรู้บางบางครั้งก็ต้องใช้เงินนะครับเงินซื้อความรู้นะครับ เอามาใช้กันครับ ผมไม่ชอบปลั๊กแบบนี้ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยใส่เสียบไม่ได้แล้วครับไม่ work เลยครับนี่ อ๋อไม่เข้าท่าเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมหน่อยครับ มาเอาด้านนี้ดีกว่าครับ ด้านนี้ดีกว่าที่ผมใส่ใหม่นะครับ ไหวไหม เออไหวอยู่ครับเจ้าตัวนี้ไหวอยู่อ้าวไฟเข้าครับท่านผู้ชม ปรับหน่อย เพราะว่ามันสูงเกินไป โยกลงมาหน่อยเออ นี่ท่านผู้ชม ไฟเข้าแบบนี้ครับ อ่าปุ่มนี้เดี๋ยวดูครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมดู ดูปุ่มดูอะไรก่อนครับ อ่ามันช็อตมันช็อตครับตกใจหมดเลย เอา วางในตรงนี้เสร็จแล้วเรามาดูนี่ว่า ได้ได้ได้แบตเตอรี่เก่ามาลองครับมอเตอร์ไซค์ครับ ท่านผู้ชมดูนะถ้าเป็นไม้แบบนี้มันชอบหลุดอย่างนี้แล้วครับ ไม่สายครับ เอาเป็นว่าขยับมาหน่อยครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าไงครับปุ่มนี้ อ่า ปุ่มตรงนี้อัตโนมัติเขาเขียนอัตโนมัติปุ่มด้านนี้ C C A L C A R class ปุ่มมอเตอร์ไซค์ด้านละนี่เขาเรียกปุ่มมอเตอร์ไซค์ด้านนี้นะครับ ปุ่มมอเตอร์ไซค์เอาไปปุ่มมอเตอร์ไซค์โอเคละ อ่าการชาร์จอัตโนมัติในบนนี่ บนนี่ ถ้ากดมาอย่างนี้คือ ฟื้นฟูแบตเตอรี่เอา ตัวนี้ฟื้นฟูแบตเตอรี่ครับด้านนี้เราดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวกล้อง อ่า แบตเตอรี่รถยนต์มาด้านนี้ไม่ไม่จำเป็นตัวนี้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปด้านนี้ปุ่มด้านนี้อ่านตรงนี้ท่านผู้ชมดีข้อดีนะครับอ่านในมือถือได้ อ่านในมือถือได้อ่า มอเตอร์ไซค์ไปด้านนี้ อ่าฟื้นฟูมาด้านนี้อ่านี่ฟื้นฟูครับฟื้นฟูคือของเก่า คือเขาไม่มีไฟแล้วนะครับ อ่าเอาเรามา อ่าบวกด้านนี้ครับ บวกก็สีแดงครับ แล้วก็ นี่ดำครับเอา เสร็จแล้ว พัดลมทำงานครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนี่ก็ ปล่อยให้เขาทำงานไป เสร็จแล้ว กี่ชั่วโมงนี่เราก็มาดูเรื่องชั่วโมงเอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตอนนี้ห้าโมงห้าโมง ห้าโมงสิบสองนาทีอ่ะ เดี๋ยวเราจดไว้ครับห้าโมงสิบสองตีเป็นว่าห้าโมงสิบสองนาทีนะเราจะจดไว้นะครับว่า สองชั่วโมงไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขาไม่ได้บอกอะไรสักอย่างนะครับเราก็มาทดลองกันเองนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันครับตอนนี้เขาเริ่มทำงานแล้วครับ ก็ไม่แน่นะครับ ของสมัยใหม่อาจจะดีก็ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงจะจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายครับ <laughs>